เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้วต้องรีบไปแล้วสิบโมงแล้ว เธอ เธอรู้ไหมรองเท้าฉันราคาเท่าไหร่
ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ คือฉันขอโทษจริง ๆ ค่ะ ฉันขอโทษจริงๆ
เธอต้องโดนบ้าง
เฮ้ย นี่คุณจะทำอะไร
จะทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบ
สกปรกนะ
โอ้ยเสียเวลาจริงๆ รีบไปประชุมดีกว่า นั่งรอท่านประธานดีกว่า ท่านประธานจะมา นี่เธอใช่แม่บ้านไหม
ใช่
เธอมีสิทธิ์มานั่งที่ท่านประธานได้ไง
ฉันมีสิทธิ์
ทำไม เธอมีสิทธิ์เหรอ เธอเป็นแค่แม่บ้านต่ำๆกวาดพื้นไปวันๆ กวาดกวาดเช็ดเช็ดถูถูอะไม่เหมือนฉันอะเจ้าของบริษัทใหญ่โต เป็นผู้บริหารบริษัท
นี่ค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะเจ้านาย นี่เจ้านาย เจ้านายไปเรียกเขาว่าท่านประธานได้ไง ก็เป็นแค่แม่บ้านต่ำ
นี่เธอกล้ากล่าวหาประธานบริษัทเหรอ นี่เขาคือเจ้าของที่นี่นะ
ๆไม่จริง
ตึ๊ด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 
ท่านประธานโทรมา สวัสดีค่ะท่านประธาน
พรุ่งนี้เธอมีประชุมคนเดียวนะจ๊ะ
ค่ะท่านประธาน
รีบมานะจ๊ะ
ค่ะท่านประธาน
แค่นี้เนาะ
แค่นี้ค่ะโอ๊ยเสียเวลาจริงๆที่เจอกับแม่บ้านแล้วก็เจ้านายเจ้ากรรม
เสียเวลา
ก็เออไปด้วยก็แล้วกันนะ
โอ้ยรีบไปทำงานคนโทรมาท่านประธานแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะท่านประธาน
ฮัลโหลจ้า เตรียมตัวไล่ออกนะคะ เก็บเสื้อผ้ากับของที่จะเอากลับนะคะ
เสียงมันคุ้นๆ
เงิน
อยู่ข้างหลังแน่เลย
นี่คือเงินก้อนสุดท้ายของเธอ
ขอโทษนะคะท่านประธาน
จะไม่มาบริษัทแกอีกแล้ว โอ๊ยไม่มาก็ไม่มา
ไม่ต้องอย่าเพิ่งยืนนิ่งนั่นแหละไอแพดแพดอยู่ไหนอะ
ก็พี่ป้าหนู
ว่าง
เออ
เดี๋ยวนึง
อีเปิ้ลแล้วมันจะ แล้วมันจะตัดออกข้างหน้าได้ใช่ไหม
ได้
อ๋ออืมทุกคนคือเบื้องหลังตอนที่สอง ต้องมาเก็บเงินกับปิดไฟ
ไป เก็บกันค่ะ
ไป เนี่ยค่ะทุกคนเราจะมายิงกันสามสอง
เดี๋ยวเรามายิงกันค่ะ ยิงใส่ทุกคนเลยนะ โอ้สนุกมากนี่ทุกคน เงินอย่างเยอะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย